ซันจิหน้ากากโซบะเนี่ยก็เข้ามาเป็นตัว legend ตัวล่าสุดของเกม One Piece Bounty Rush ใช่ไหมล่ะฮะ แล้วในเดือนนี้เนี่ยผมว่ามันต้องมีตัว step มาแน่นอนเลยผมสัก สอง ตัวนะฮะทีนี้ปัญหาคือมันจะมาเป็นใครนั่นเองนะผมณตอนนี้เนี่ยก็มีตัวเต็งอยู่ประมาณ สอง คู่นะผมแล้วก็เป็นตัวเต็ง สอง คู่ที่มันไม่มีตัวอื่นแล้วนะผมไม่น่าจะมีตัวอื่นอีกแล้วนอกจาก สอง คู่นี้นะฮะดูจากไอข้อมูลหลุดที่โมเดลเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็มีแค่วาโนแฟงกี้วาโนอูซบนะผมแล้วก็มีโจสแล้ววิต้านะก็น่าจะจับคู่กันได้นะก็วาโนแฟงกี้วาโนอูซบก็ต้องมาคู่กันอยู่แล้วนะผมแล้วก็โจสกับวิต้าเนี่ยยังไงก็ต้องมาคู่กันเหมือนกันนะแสดงว่าไอ้สองคู่นี้แน่นอนเลยคือมันต้องมาเป็นตัว step แน่ๆแล้วนะผมเพราะว่าโมเดลมันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วผมเหลือแค่วันเวลาปล่อยเท่านั้นเองนะผมผมเนี่ยได้ทำการเปิดโหวตไปในชุมชนนะผมว่าตัว step ตัวต่อไปเนี่ยจะมาเป็นใครกันแน่นะผมก็มีสองคู่ให้โหวตกันนะผมก็คู่แรกก็ฟาโนแฟงกี้วาโนอูซบนะผมแล้วอีกคู่หนึ่งก็ไดมอนด์โจสกับวิสต้านะฮะมีคนมาร่วมโหวตด้วยเนี่ยประมาณ สองพันห้าร้อย คนเลยนะผมโหวตให้วาโนอูซบกับวาโนแฟงกี้เนี่ยจะมาผม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมส่วนไดมอนด์โจสกับวิต้าเนี่ยแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะผมแสดงว่าหลายคนเนี่ยก็น่าจะคิดเหมือนกันนะผมว่าตัวต่อไปเนี่ยต้องเป็นวาโนแฟงกี้กับวาโนอูซบแน่นอนเลยนะโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองเดาสายของวาโนแฟงกี้กับวาโนอูซบดีกว่าผมว่ามันจะเป็นสายอะไรเริ่มจากอูซบก่อนเลยนะผมอูซบเนี่ยผมว่าอาจจะมาเป็นสายโล่ก็ได้นะแบบแปลกๆไปเลยนะผมเพราะส่วนมากร่างเก่งๆที่เราเห็นจากอูซบเนี่ยก็จะมาเป็นสายวิ่งเท่านั้นเลยนะผมอย่างเช่นก็อดอูซบอะไรแบบนี้ก็สายวิ่งนะก็ถ้ามาเป็นตัว step ทั้งทีเนี่ยผมว่าถ้าจะมาเป็นสายโล่มันก็โอเคอยู่นะแบบอาจจะแบบมี skill ที่ค่อนข้างจะป่วนหน่อยนี่ผมว่าคนน่าจะสุ่มอยู่นะผมส่วนสายหมัดเนี่ยผมว่าไม่น่าจะมีโอกาสเลยนะอูซบเนี่ยผมว่าโอกาสน่าจะน้อยอยู่ผมสำหรับสายหมัดนะแต่ถ้าจะมาเป็นสายวิ่งอีกเนี่ยก็โหจำเจมากเลยนะผมอูซบส่วนมากก็แบบสายวิ่งนะร่างเก่งๆก็สายวิ่งทั้งนั้นเลยทั้งก็อดอูซบทั้งแบบโซเงคิงอะไรอย่างนี้นะผมก็ถ้าจะมาเป็นสายวิ่งจริงๆก็ขอให้มันเก่งและกันนะผมต้องรอดูคุณสมบัติหรือว่ารอดู skill นะแต่ก็มันมาเป็นตัว step ไงฮะก็แล้วแต่นะผมว่าจะมีคนสุ่มไหมนะโอเคครับต่อไปเป็นแฟรงกี้ร่างวาโนะคุนี้นั่นเองนะผมแฟรงกี้เนี่ยผมก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะอาจจะมาเป็นสายวิ่งแปลกๆเหมือนอูซบก็ได้นะผมแบบแปลกทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยอูซบมาเป็นแบบสายโล่เงี้ยแฟรงกี้มาเป็นสายวิ่ง <laughs> ผมว่ามันก็โอเคอยู่นะโอเคครับมันจะมาหรือเปล่าหรือว่าจะมาเป็นคู่อื่นนะผมหรือว่าจะเป็นคู่อื่นนอกเหนือจากไอ้สองคู่นี้อีกเนี่ยหรือว่าจะไม่มาเลยเนี่ยก็ต้องรอลุ้นกันอีกสักประมาณหนึ่งอาทิตย์นะผมก็สมมุติถ้ามันมาเป็นไดมอนด์โจสกับวิต้าเนี่ยก็รับผิดชอบร่วมกันนะผมไอ้เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่ร่วมโหวตเนี่ยก็รวมถึงผมด้วยนะแต่ก็ถ้าจะมาเป็นตัวอื่นเนี่ยก็ไม่เป็นไรแล้วเราแค่คาดเดาสนุกสนุกเท่านั้นเองนะผมใครมีความเห็นยังไงเนี่ยสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ด้านล่างเลยนะผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ